เคล็ดลับนะครับในการที่ทำให้มาสเตอร์นะครับหรือว่าโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซเนี่ยเติบโตเนี่ยจริงๆมันง่ายมากนะอาจจะง่ายซะจนทำยากนะครับคือหนึ่งคือเรื่องของ integrity หรือความซื่อตรงเช่นรู้สึกยังไงบอกอย่างนั้นนะครับกับคนในทีมเรากังวลใจอะไรเราอยากเห็นอะไรเรากล้าบอกเขาตรงไปตรงมาเมื่อมีความซื่อตรงการบอกกันมากขึ้นการ communication ก็มากขึ้น เรื่องที่2ครับคือการให้เกียรติและอันที่3คือเราให้พื้นที่นะครับให้โอกาสให้คนเนี่ยได้แสดงฝีมือได้แสดงความภูมิใจแล้วกันเนาะด้วยตัวเองหรือไม่นะครับถ้าองค์กรไหนก็ตามที่ทำ3เรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นองค์กรที่มีโอกาสเติบโตได้สูงถ้ามีการคุยเรื่องยากกันได้นะครับแก้ไขปัญหาได้องค์กรก็จะเติบโตนี่แหละครับคือเคล็ดลับของเราครับ
สวัสดีครับผมปิ๊บนะครับและนี่คือรายการ Time Machine รายการที่จะถอดบทเรียนชีวิตของนักธุรกิจดาราเซเลบวันนี้ผมอยู่กับคุณหมอเสนะครับนายแพทย์ระวีวัฒน์มาชมาดลนะครับ CEO ของโรงพยาบาล Masterpiece เรามาดูกันนะครับว่าคุณหมอเสเนี่ยทำยังไงถึงพาโรงพยาบาล Masterpiece เข้าสู่บริษัทมหาชนได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับผมไว้ยินดีต้อนรับคุณหมอเสสู่รายการ Time Machine นะครับผม
ครับ
วันนี้อยากให้คุณหมอเสแบบมาแบ่งปันประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตให้กับคนดูของเราดูนิดนึงนะครับ
ยินดีครับโดยเฉพาะประสบการณ์ความล้มเหลวเนาะ นะครับว่าล้มคุกคุกคานยังไงมาอย่างเงี้ยถนัดเลย
อะไรเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นสิ่งที่ตกผลึกที่ทำให้คุณหมอมาเริ่มธุรกิจนี้ครับผม
ย้อนกลับไป10ปีที่แล้วเนาะศัลยกรรมใครๆก็รู้จักแต่มันยังไม่บูมเหมือนวันนี้2ยังไม่ได้รับการยอมรับเท่าวันนี้นะครับตอนนั้นนะผมคิดว่ามันเป็นธุรกิจเรียกว่าสุดทางหรือ Final Solution จริงๆความฝันตอนนั้นนะฮะอยากทำซื้อขายที่ดินทำโรงพยาบาลเล็กๆที่บ้านปรากฏว่ากลับไปทำที่บ้านได้วันเดียวก็แยกย้ายออกมาเนาะแล้วก็ขึ้นมาอยู่กรุงเทพนะครับก็มาเริ่มต้นสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ผมเคยไปแม้กระทั่งว่าลองไปเป็นหมอตรวจแบบสุขภาพอะตามโรงงานนะฮะก็ตรวจทีนึงวันนึงเป็นร้อยคนอะ
ครับ
ตรวจเสร็จจำได้เลยว่าตรวจเสร็จแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองอะคือไม่ว่าจะทำอะไรมาจะฉีดโบท็อกอะไรมาสุดท้ายไปทางมันก็ต้องทำศัลยกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่ามันเป็นธุรกิจสุดทางนะครับแล้วจะไม่มีใครสถาปนามาจริงจังเนาะทุกอย่างมันจะเป็น fragment มากมันแบบกระจัดกระจายก็ในนั้นเลยก็รวมเหมือนถ้าเป็นสมัยก่อนหนังจีนก็รวมแคว้นอะนะรวบเลยครับ
อืม วันแรกที่เข้าตลาดหลักทรัพย์จนถึงปัจจุบันนี้ Masterpiece เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับ
เรามีทั้งโอกาสและคนเก่งเข้ามาเยอะมากเพราะปัจจุบันนะ
ครับ
Market Cap เราจากวันนั้นแค่จะเข้านะพันกว่าล้าน 2,000 ตอนนี้ขึ้นมา 20,000 กว่าละหลายคนทักมาหาผมบอกรู้อย่างนี้วันนั้นน่าจะไปอยู่มาเป็นทีมเราตั้งนานแล้วแต่ผมก็บอกยังทันนะครับยังรถไฟขบวนนี้เพิ่งเริ่มต้นอันที่2คือมีธุรกิจมาเสนอผมเยอะมากผมจริงๆเป็นคนถนัดวางกลยุทธ์predict ได้ว่าเรื่องนี้ต้องทำอะไรต้องเอาอะไรมาจับ match กับอะไรอะไรเงี้ยมันเลยได้มีโอกาสได้ทำสิ่งที่ตัวเองถนัดอันนี้คือ key point สำคัญทำสิ่งที่ตัวเองรักทำสิ่งที่โลกต้องการคือมีคนต้องการมันอะและอันสุดท้ายคือทำเงินด้วย
คือโรงพยาบาลแนวศัลยกรรมมีเยอะมากเลยครับ Masterpiece มีจุดเด่นยังไงบ้างอะครับ
วันนี้เองอะเราทำศัลยกรรมใช่ไหมเราเป็นโรงพยาบาลเราทำก่อน เราเข้าตลาดก่อน ตอนนี้มีคนอยากทำเพียบเลยแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คนไม่รู้คืออะไรป่ะฮะ คนไม่รู้นึกว่าความสำเร็จคือคำว่าเป็นโรงพยาบาล เพราะคนบอกว่าหมอเสทำโรงพยาบาล แต่จริง
ครับ
ๆ แล้วไม่ใช่เลยนะ จริง ๆ โรงพยาบาลเป็นแค่ point มันเป็นแค่สิ่งก่อสร้างอะแต่ระบบในโรงพยาบาลต่างหากที่สำคัญกว่า นะครับ คนในโรงพยาบาล คนที่ทำงานเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า เป็นโรงพยาบาลแต่เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตทุกอันขายดีหมดเลย
ครับผม
ทุกอันบริหารงานแยกหมดเลยนะครับหนึ่งแน่นอนคือจมูก 2 คือในเรื่องของทำหน้าอก อันดับ3เนี่ยก็คือการดึงหน้า liposuction
ครับผม
หรือเรียกว่าการดูดไขมัน สมรรถนะเพศชาย
อืม
นะเช่นในเรื่องของ ไม่สามารถแข็งตัวได้นะหรือว่า
ครับ
อยากให้ไซส์เปลี่ยนไซส์ให้ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ไม่น่าเชื่อตลาดตรงนี้มีเยอะมากๆ6-7 เดือนที่แล้วนะเริ่มต้นจากศูนย์นะปัจจุบันขึ้นมาเดือนนึงเกือบ10 ล้านต่อเดือนนะนั่นเท่ากับปีหนึ่งเกิน100อ่ะ
อืม อยากให้คุณหมอแชร์นิดนึงครับว่า10ปีที่ผ่านมามีช่วงไหนที่แบบธุรกิจดาวหรือว่าเรารู้สึกพลาดไปตัดสินใจผิดไปบ้างครับ
อันที่หนึ่งนะครับผมเสียคนดีๆไปเยอะ ที่เราเติบโตเพราะผมพยายาม hunt คนเนาะ hunt คนตลอดเวลานะใครรู้จักผมไม่รู้ว่าผมถามพี่ทำงานผมไหมคนผิดมาแล้วไม่ใช่ก็แค่จากลากันไปเนาะแต่สำคัญคือมันมีเรื่องของคนที่แหมย้อนเวลากลับไปแล้ว น่าจะรักษาเขาได้ดีกว่านี้
อืม
นะครับเพราะวันนั้นเองนะภายใต้ทรัพยากรเรื่อง soft skill เรื่องอะไรเราก็ไม่มีเนาะนะครับก็มาเป็นหมอใช่ไหม
ครับ
ขนาดอ่านหนังสือแล้วก็ไม่พอนะครับก็เรียนรู้จากคนที่1คนที่2คนที่3อะไรเงี้ยต่อให้จากลากันไปไม่ดีผมก็ยังไลน์ไปขอโทษนั่นคือเรื่องที่1เนาะ
ครับผม
เรื่องที่2ก็คือเรื่องของการเข้าตลาด ย้อนกลับไป 7-8 ปีที่แล้วอ่ะได้คนมานึกว่าจะใช่นะ
ครับผม
ได้ CFO มาโอ้ใช่ละ อ้าวไม่ใช่นี่หว่าได้ FA มานึกว่าใช่อ้าวไม่ใช่นี่หว่าอะไรแกนะครับกว่าจะเรียนรู้ได้ว่าของจริงเป็นยังไงนะครับสิ่งที่คนทำเป็นยังไงก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่ายไปเยอะมาก
คุณหมอเสแชร์ให้ฟังนิดนึงดีครับว่ามีวิธีคิดวิธีสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆยังไงผมเห็นมีแผนกนู้นแผนกนี้งอกมาตลอดมีโปรเจกต์ที่ต้องไปดิวที่นู่นที่นี่ตลอดนะครับ
ครับ ครับอันแรกคือมันต้องหาคนก่อน คนคนนี้เหมาะในการทำอะไรวะที่เรากับเขาทำแล้วเติบโตร่วมกันมันหาเวทีให้เขาต่ออันที่2คือเรื่องของการที่ทำระบบการบริหารจัดการที่เราไม่ได้ทำแบบ waterfall หรือการเป็นขั้นบันไดเนาะจาก CEO สั่งการลงไปไม่ใช่ก็เราทำจากล่างขึ้นบนระบบที่พวก Google ใช้ Tech Company ใช้หรือว่าที่ Silicon Valley ใช้หา Head หนึ่งคนที่เรียกว่า PO หรือ Product Owner ก็เหมือนเขาเป็นเจ้าของแผนกอะนั้นทีนี้พอเขาเป็นเจ้าของเนี่ยเขาก็จะมี unit เขามีตั้งแต่ sales marketing content มีทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยแต่ว่าสำคัญคือความ challenge เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงและต้องเชื่อวัตถุประสงค์คือเร็วเรื่องของความภูมิใจ
ครับผม
และสุดท้ายครับมันได้ผลลัพธ์เกิดความล้มเหลวเราก็ไม่โทษกัน ล้มเหลวก็มาลองใหม่อันนี้คือสิ่งที่เราแตกต่างนะครับที่ทำให้เกิด product ใหม่ๆเยอะ
ถ้าคุณหมอเสสามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตสักช่วงหนึ่งได้ เพื่อให้ประสบความสำเร็จมากกว่านี้ คุณหมอเสจะกลับไปแก้ไขช่วงไหนครับผม
อ๋อเป็นเรื่องที่ผมจะตอบทุกคนเสมอเลยนะ คือเรื่อง soft skill เรื่อง people management นะครับ ย้อนเวลากลับไปนะสัก 10 ปีที่แล้วนะ แล้วผมเก่งเรื่องนี้วันนี้นะ ตัวผมและมาสเตอร์เนี่ยรวยกว่านี้ 10 เท่า มีที่ปรึกษาทางการเงินคนหนึ่งผมเชิญมา พอตอนประชุมเสร็จทุกคนเดินออก ท่านที่ปรึกษาพี่ท่านนั้นนะบอกหมอเสขอคุยด้วยกัน 2 คนหน่อยสิ พี่เขาบอกว่าหมอเสอ่ะเป็นเจ้าของที่เก่งที่สุดตั้งแต่แกเคยเจอมาเลย แต่หมอเสเป็น CEO ที่เฉยๆมากเลย เหมือนแบบโดนตบหน้า แกเคยเป็น talent หรือเป็นเขาเรียก management trainee อยู่สิงคโปร์เนาะ แกก็เล่าให้ฟังว่าตอนไปอยู่ที่นู่นนะเงินเดือนก็ได้สูง เงินที่จ่ายค่า training อ่ะเยอะกว่าเงินเดือน นี่คือสาเหตุครับที่ทำไมอ่ะเมืองไทยอ่ะยังไงก็สู้สิงคโปร์ไม่ได้ เพราะคนไทยเก่งแค่ hard skill แต่ soft skill อ่ะเฉยๆ
อยากให้ฝากถึงคนที่อยากเข้ามาเริ่มในธุรกิจความงาม ธุรกิจศัลยกรรมอย่างเงี้ยครับผม เป็นมือใหม่ก็ได้หรือว่าคนที่กำลังทำอยู่แล้วก็ได้ครับผม
อันที่หนึ่งคือระบบหรือ system นะครับต้องให้ความสำคัญด้วยไม่ได้ว่าแค่เรื่องของการขายลูกค้า เรื่องของเทคนิคและกระบวนการนะครับที่เราจะต้องไปให้สุดให้ได้ และสุดท้ายครับผมคิดว่าคือความตั้งใจนะครับ ตั้งใจและใส่ใจการซื่อตรง ไม่ว่าจะกับทีมงานภายในหรือว่ากับลูกค้าที่เราต้องคิด win-win เสมอต้อง win เขาก่อน แล้วค่อย win เรา สิ่งเหล่านี้ครับมันเป็น component ที่ทำให้ธุรกิจความงามเติบโตนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถึงเป็นหลักการที่เหมือนจะง่าย มันต้องกลับมาว่าแล้วเราต้อง practice หรือต้องฝึกมันให้ได้นะครับ ใส่ใจในเรื่องที่คนทั่วไปไม่ใส่ใจนะครับ ตรงนี้เชื่อว่าถ้าใครทำเรื่องเหล่านี้ได้ก็จะสำเร็จครับ
ใน 10 ปีข้างหน้าครับผม คุณหมอเสมอง Masterpiece ไว้ว่ายังไงบ้างครับ
อาจจะนานไปนะ
น่านานไปครับ
สัก 5 ปีแล้วกัน
ครับผม
จริงๆต้องบอกความฝันผมเราต้องการเป็นเบอร์หนึ่งด้านโรงพยาบาลเฉพาะทางไปโดยการใช้ management เทคนิคต่างๆเนาะเรื่อง people นะครับที่เราชำนาญที่เราจะช่วยคนอื่นได้ sales marketing อะไรแค่นะแต่นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจว่าจะเป็นนะครับเราคงไม่ได้ทำเป็น masterpiece แต่ละด้าน แต่ว่าคงเป็นแต่ละที่ที่เราไปช่วยเขาได้นะครับก็หวังว่าด้านเฉพาะทางอื่นๆเนาะเราก็อาจจะมี
ครับ
room ตรงนั้นในการที่เราจะเติบโตไปครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Time Machine นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ